มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจริงๆ อยากจะรักรักดูสักที In love เมื่อไรใจคงร้องเป็นเพลงว่า L O V E มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจริงๆ
หนึ่ง แรงบันดาลใจหรือการกำหนดเป้าหมายของตนเอง หากเรามีแรงบันดาลใจจะช่วยเพิ่มแรงจูงใจในการพัฒนาเป้าหมายของตนเอง เช่น การตั้งเป้าหมายอาชีพของตนเองในฝัน และตั้งเป้าหมายในการพัฒนาการเรียนของตนเอง เราไม่ต้องดูถูกตัวเองมากเกินไป เราตั้งเป้าหมายว่าเราเรียนไปเพื่ออะไร เรียนแล้วดีอย่างไร เรียนแล้วดีอย่างไร เรียนอย่างทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณคิดว่าเป้าหมายนั้นโอเคแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ คุณต้องลงมือทำและคุณพัฒนาตนเองไปสู่เป้าหมายของคุณ สอง วางแผนการเรียน การจัดลำดับกิจกรรมที่ต้องทำ ถ้าทำเป็นตารางสัปดาห์ได้ยิ่งดีทั้งระยะสั้นและยาว และทุ่มเทความพยายามเพื่อบรรลุสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ เช่น การจัดระเบียบการอ่านหนังสือให้เป็นตารางค่ะ
ข้อที่สาม เมื่ออาจารย์ทำการสอนท่านควรพยายามทำความเข้าใจให้มากที่สุด เพราะนั่นคือบทความหรือความรู้ที่อาจารย์พยายามจะมอบให้ท่าน และหากถ้าท่านมีคำถามให้ท่านยกมือถามโดยทันที เนื่องจากปัญหาของท่านอาจจะเป็นข้อจุดประกาย หรือการแก้ปัญหาของท่านได้ ดังคำกล่าวของวิลเลียม อาร์เธอร์เวิลด์ที่กล่าวว่า Curiosity is the quick in the children of learning ความกระหายความกระหายความรู้นั้น ย่อมเป็นไส้ของเทียนและอย่าคิดว่าคำถามของท่านเป็นคำถามที่ไร้สาระ เนื่องจากคำถามของท่านอาจจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ และบรรลุถึงเป้าหมายได้
ข้อที่ สี่ ทำความเข้าใจในหัวข้อที่เรียน และทำความเข้าใจโดยการจดสรุป หรือการทำ mind map สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียนคือ ความเข้าใจในบทเรียนนั้นๆ หลังจากที่อาจารย์สอนเสร็จ พยายามจดโน้ตย่อบทเรียนสั้นๆ จับใจความสำคัญของบทเรียน และนำมาวิเคราะห์ให้ได้ ว่าสิ่งที่อยู่ในหนังสือและที่อาจารย์ได้สอนมา อะไรคือหัวใจหลัก อธิบายสั้นๆ หรือทำ mind map ความรู้ในรายวิชานั้นๆ เขียนลงไปในสมุดเพื่อเป็นการจดสรุปย่อ และนำกลับมาอ่านทบทวนก่อนสอบได้อีกด้วยค่ะ
การรับผิดชอบต่อหน้าที่ หรือการมีระเบียบวินัยในการทำงาน เราควรมีความรับผิดชอบแก่ตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การทำการบ้าน หลายๆคนคงลืมทำการบ้าน แล้วก็อ้างอาจารย์ว่า อาจารย์ครับ ผมลืมทำการบ้านมาครับ นั้นไม่ใช่ข้ออ้างที่ดีครับผม ดังนั้นเราควรมีความรับผิดชอบในด้านการเรียนมากยิ่งขึ้น เช่น การอ่านหนังสือ การทำการบ้าน การศึกษาหาข้อข้อมูลความรู้เพิ่มขึ้น และเราจะมีด้านการเรียนที่ดียิ่งขึ้นครับ
ข้อที่ หก ฝึกฝนในสิ่งที่ใจรัก แน่นอนครับคืออยู่ที่การฝึกฝึกแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ หากอ่านแล้วต้องหมั่นฝึกฝนตลอดเวลาไม่ใช่เพียงทำข้อสอบ เพื่อฝึกสมองเพียงอย่างเดียวหากทำแล้วมีข้อไหนผิด เราจะได้รู้ว่ามีความรู้ตรงไหนบ้าง ที่ยังผิดพลาดหรือว่างเปล่า การทำข้อสอบได้พิสูจน์แล้วว่า จะช่วยเพิ่มความมั่นใจและช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพในการเรียนรู้มากขึ้นเป็นเท่าตัว แล้วยังได้รู้ว่าเราควรเริ่มที่ตรงไหนครับ
ข้อที่ เจ็ด แสวงหาความรู้นอกห้องเรียน อย่าเชื่อเพียงเพราะอาจารย์สอน หรืออย่ายึดติดเพียงเพราะอาจารย์เขียนไว้บนกระดานดำ แม้แต่หนังสือหรือตำราที่ท่านอ่านทบทวน สมัยนี้สามารถค้นหาได้ง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้ว โดยการ search ผ่าน Google หรือเรียกว่าการท่องโลกออนไลน์ และลักษณะสำคัญของผู้ที่คอยแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา คือลักษณะของ New Concept หรือ Go to Google for Quick Explanation หรือการรวบรวมข้อมูลหรือคำตอบจาก Google YouTube หรือ Wikipedia เพื่อหาคำตอบจากสื่อโลกออนไลน์
แปด พักผ่อนให้เพียงพอ หลายคนคงคิดว่าเด็กเรียนเก่งนั้น ต้องตั้งใจเรียนเป็นอย่างหนัก อดหลับอดนอน เพื่อที่จะทำให้มีการเรียนที่ดียิ่งขึ้น แต่นั้นเป็นความคิดที่ผิดครับ เพราะพวกเขาเหล่านี้มีการพักผ่อนที่เพียงพอ เพื่อที่จะทำให้มีประสิทธิภาพในการเรียนมากยิ่งขึ้นครับ
มีผลการวิจัยออกมาแล้วครับว่าการนอนหลับเพียงพอจะช่วยเพิ่มหน่วยความจำหน่วยรับความจำได้ดียิ่งขึ้นครับ และทำให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ และมีไหวพริบปฏิภาณที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ